สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะบอกว่ามีเพลงนะคะเพราะๆสบายๆนะคะให้ทุกคนฟังกัน ลองฟังดูนะคะว่าคุ้นหรือเปล่า ฝันและไฟ อยากมีใครสักคน ที่เปลี่ยมล้นด้วยใจ ซื่อและใจภักดี จะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี มอบดวงใจรักและใจภักดี อยากมีใครสักคนช่วยปลอบดวงใจที่ทุกข์ทนให้คลายมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนเคียงข้างประสานกันมืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ ผู้มอบความรักความอบอุ่น ซึ้งใจ ฝันและไฟ ได้เพียงฝันละเมอ ได้เพียงเพ้อไป ไม่มีใครสักคน ฝันและไฟ อยากมีใครสักคน ที่เปลี่ยนล้นด้วยใจ ซื่อและใจภักดี จะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี มอบดวงใจรักและใจภักดี อยากมีใครสักคนช่วยปลอบดวงใจที่ทุกข์ทนให้คลายมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนเคียงข้างประสานกันมืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ ผู้มอบความรักความอบอุ่น อยากมีใครสักคนช่วยปลอบดวงใจที่ทุกข์ทนให้คลายมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนเคียงข้างประสานกันมืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ ผู้มอบความรักความอบอุ่ ซึ้งใจ ไหนลูกโป่งขอดูมือทุกคนหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝันและไฟ
ดาวดาวดาว
เดี๋ยว ตอนแรกคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะได้ฟังลูกโป่งร้องลันลาสิทำไม
โยกกันใหญ่เลย อ่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้อง
เพลงนี้เป็นเพลงพิเศษค่ะเป็นเพลงที่
ครับ
ลูกโป่งเนี่ยได้นำมา cover ใหม่เป็นเพลงของ The Innocent เดิมของพี่โอมชาตรีค่ะซึ่ง
ใช่ ใช่ชอบ
เอ เอฟเนี่ยก็มีโปรเจกต์นะคะที่เป็น เอ เอฟ Tribute to โอมชาตรีคงสุวรรณ and The Innocent ค่ะ ไม่ใช่ลูกโป่งคนเดียวมีเพื่อนๆอีกสามคนค่ะ
ขายของเลย
สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์นะ
เอออ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ทำโปรเจกต์นี้ก็คือโปรเจกต์ล่าสุดใช่ไหมครับกับพี่โอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็กับพี่โอมใช่ไหมคะ พี่โอมก็เป็นเป็นอะไรที่เป็นโปรดิวเซอร์ระดับมืออาชีพนะคะลูกโป่งก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำงานกับพี่โอมค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ให้เราร้องเราเลือกเองหรือว่าพี่โอมเลือกให้
เอ่อพี่โอมเลือกให้ค่ะ
เหมาะ
เหมาะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนที่มีความฝัน และมีเป็นคนที่มีความใฝ่
ไม่ใช่
เป็นตัวกันเป็นฝันฝ่าย
เดี๋ยว ฝันใฝ่พูดรวมกันนะครับ
ค่ะ
อย่าพูดแยกอย่างนี้เราให้น้องลูกโป่งเราพูดได้
ฝันและใฝ่
ค่ะ
เลยดีกว่าวันนี้บ้านเราต้องใช้ว่าบ้านเราเลย
ใช่
มีโปรแกรมใหม่ล่าสุดเป็นโปรเจกต์พิเศษกับ
ค่ะ
True Music เอ็ม พี สาม Combo
พูดถึงบริการนี้นิดนึง
รู้สึกยังไงในฐานะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นศิลปินดีกว่า
ค่ะ
เออก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าเป็นการดาวน์โหลดที่ถูกกฎหมายนะคะ
อืม
ก็และที่สำคัญเนี่ยราคาถูกด้วย เพราะว่าเพียง
ใช่
ยี่สิบเก้า บาทเองก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเนี่ยไม่อั้นเลยนะคะไม่อั้นไม่อั้นเลยนะคะ
เยอะ
เต็มที่กันไปเลย เพราะว่าแค่เราโหลด ยี่สิบเก้า เพลงก็คุ้มแล้วอะค่ะ แล้วก็อาจจะได้
โอ้เพลงละบาทอ่ะ
ใช่
ใช่เพลงละบาทเดียวอะค่ะ
คิดดิ
แล้วก็ถูกกฎหมายด้วยอะค่ะ ศิลปินก็ได้ตังค์ด้วย
ใช่
ค่ะ
เจ็ดร้อยเพลงหารยี่สิบเก้าสิ
โอ้โหพี่หนูหนูไม่ถนัดเรื่องเลขจริงๆอะ
เอาเป็นว่าคุ้มสุดๆไปเลย
คิดไม่ออกอ่ะให้พี่โป่งฝากผลงานตัวเองนิดนึงครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะคะ ดาวน์โหลดนะคะยังไงลูกโป่งก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยเออดาวน์โหลดอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะดาวน์โหลดเพลงของลูกโป่งก็ได้นะคะ หรือว่าเพลงของคนอื่นๆก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันค่ะ
ใช่วันนี้ขอบคุณลูกโป่ง เอ เอฟ ด้วยนะครับขอเสียงให้กับลูกโป่งด้วยนะฮะขอบคุณครับ